โปรดจะเอาอะไร อ๋อโปรดจะใส่รองเท้าเหรอครับ ได้ครับ กินยาครับ
หมดแล้วครับ
ทำไม
พอแล้วพอแล้วลูกพอพอพอ
เอามาเก็บขึ้นเลยครับ
พอพอพอ
ป๊าป๊าถามลูกหน่อยครับว่าลูกเป็นคนเก่งของตาหาบด้วยไหม เป็นนะ เป็นคนเก่งของน้าฟ้าด้วยไหม เป็นไหม เป็นนะ
เป็นนะ
เพนกวินพุงอะ
เป็นเพนกวิน
พุงโตเป็นกลมเลย
อ่ะ
ไอ้พี่
เป็น
เป็นแมวนะ เป็นแมว น้องโปรดเป็นแมวโอ้โห
เป็นแมวไม่ปัก
ไปอันไหนอ้าปากได้ลูกอ้าปากลูกอ้าปาก อ้าปาก
Wash your hands, do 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 do. Wash your hands, do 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 do. Wash your hands, do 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 do. Wash your hands. Rub your hands, do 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 do. Rub your hands, do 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 do. Rub your hands, do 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 do. Rub your hands. Let's stay healthy. Do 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 do, mommy shark, do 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 do, mommy shark, do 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 do, mommy shark.
Daddy shark, do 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 do, daddy shark, do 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 do, daddy shark, do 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 do, daddy shark.
มือมือเดี๋ยวลง
ร้องเสียงดังจังเลย คงไม่เคยดีใจ ร้องแล้วมันสบายใจดี ร้องแล้วได้อะไรประหลับใจเต็มที่ ร้องแล้วอารมณ์ดีครื้นเครง ร้องเสียงดังจังเลย คงไม่เคยดีใจ ร้องแล้วมันสบายใจดี ร้องแล้วได้อะไรประหลับใจเต็มที่ ร้องแล้วอารมณ์ดีครื้นเครง ร้องเพลงดังจังเลยคงไม่เคยดีใจ ร้องแล้วมันสบายใจดี ร้องแล้วได้อะไรประหลับใจเต็มที่ ร้องแล้วอารมณ์ดีครื้นเครง ร้องเพลงดังจังเลยคงไม่เคยดีใจ
โอ้เล่นหมดมีหมวกหลายสีเลย
ร้องแล้วมันสบายใจดี
สีม่วง
ร้องแล้วได้อะไรประหลับใจเต็มที่
สีชมพูสีเขียว
ร้องแล้วอารมณ์ดีครื้นเครง
พักเอาครับ
บัว บัว บอ บทเสื้อที่เก๋า
โปรดใส่เสื้อสีขาวใช่ครับ แล้วป๊าป๊าใส่เสื้อสีอะไรครับ
เกีย
สีอะไร
เกียม
ใช่ครับ สีชมพู
เอา
<laughs> โอ้ย